สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thaivivang ค่ะ วันนี้เรามาสาธิตวิธีการทำน้ำโหระพากันนะคะ วันนี้เราต้มน้ำโหระพาอยู่ที่ 3 ลิตรนะคะ ก็คือในหม้อเนี้ยเราใช้ 3 ลิตร นะ ก็ จะต้มน้ำเนี่ย ให้เดือดไปเรื่อยๆประมาณ 30 นาทีนะคะ อัตราส่วนที่ใช้ก็คือโหระพา 1 กิ่งต่อน้ำ 5-10 ลิตร แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่มีหม้อใหญ่เราก็จะใช้ประมาณ 3 ลิตร หม้อนี้ใช้ได้ประมาณ 3 ลิตรนะคะ ถ้าเป็น 15-20 ลิตรก็ประมาณ 1 กิ่งใหญ่ อันนี้เป็นแค่ 1 กิ่งเล็กเองนะคะ ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ก็คือมีหม้อต้มนะคะ แล้วก็ฝาที่ปิดสนิท นะคะ แล้วก็น้ำเอนไซม์ล้างผัก วิธีการก็คือ เตรียมโหระพานะคะ ที่เราซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ แบบเนี้ย มาจากบ้านเรา เราก็จะใช้แค่1กิ่ง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้แช่น้ำเอนไซม์ แล้วน้ำเอนไซม์เราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าสนใจสั่งซื้อได้ ก็จะแช่น้ำเอนไซม์ล้างผักประมาณ 30 นาที เพื่อที่จะเอา สารเคมีที่มาจากผักออกไปนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำเปล่า นะคะลงไป แล้วก็ หยด น้ำเอนไซม์นะคะ ที่เป็นจุกแดง นะคะ อันนี้เป็นน้ำเอนไซม์จุกแดง เราหยดลงไปวันนี้เราใช้น้ำ3 ลิตร เราก็จะหยดไป 3 หยดนะคะ เราก็ต้มให้เดือด ปิดฝา ต้มให้เดือดไปเรื่อยๆนะคะ ต้มไปสักพักหนึ่ง จะ ประมาณสัก 15-20 นาทีเพื่อที่ให้ตัวยาเขาออกมานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็ ปิดฝาแล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นลงนะคะ ส่วนตัวก็จะเก็บไว้กับ กระติกเก็บความร้อนแบบนี้นะคะ อันนี้จะเก็บไว้ได้1 ลิตร แต่ว่าที่เหลือ2 ลิตรก็จะเก็บไว้ในนี้ อันนี้ก็จะดื่ม ทุกวัน ส่วนตัวน้ำหนัก 42 กิโลก็จะดื่มประมาณ 2 ลิตร 2 ลิตรครึ่งนะคะ เพราะว่า ยิ่งดื่มเยอะก็จะทำให้ความร้อนในร่างกายลดลงด้วย เป็นการช่วย ปรับสมดุลให้กับร่างกายนะคะ สาเหตุที่เราจะต้องทิ้งไว้ ให้นานหน่อยในกรณีที่ต้มนะคะ อย่างน้อยเนี่ยประมาณ 30 นาทีเนี่ยเพื่อที่จะให้ โหระพาโดนความร้อนแล้วก็ปลดปล่อยธาตุแมกนีเซียมแล้วก็คลอโรฟิลล์ออกมา ซึ่งน้ำมันหอมระเหยอันเนี้ย จะมาในน้ำนะคะ เนี่ยจะปล่อยให้เขาแบบ เดือดไปสักพักหนึ่ง นะคะ วิธีดื่มก็คือให้ดื่มก่อนอาหารทุกมื้อนะคะ 1 แก้วก็ประมาณ 250 ซีซีนะคะ ก่อนอาหาร 30 นาที ช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ กระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกายให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ดื่มแทนน้ำได้ทั้งวัน ช่วยชะล้างของเสีย แล้วก็บำรุงร่างกายเพิ่มเติม เพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกายนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยประโยชน์ของโหระพานะคะ มีแมกนีเซียมที่จะทำหน้าที่ในการจับโลหะหนัก แล้วก็สลายออกทางอุจจาระปัสสาวะแล้วก็ทางเหงื่อ คลอโรฟิลล์ช่วยทำให้เซลล์ในเม็ดเลือดแดงสามารถจับออกซิเจนได้ดี ทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงสามารถนำออกซิเจนและสารอาหารต่างๆ ไปเลี้ยงอวัยวะส่วนอื่นๆได้ดีขึ้นนะคะ เมื่อออกซิเจนในร่างกาย ได้รับ ในอวัยวะทุกส่วนเนี่ยมีออกซิเจนดีขึ้น ทำให้สารอาหารได้มากขึ้น ร่างกายก็จะแข็งแรง ก็คือ ระบบเซลล์ต่างๆก็จะดีขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณสมบัติของน้ำมันหอมระเหยของโหระพาเนี่ยจะมีคุณสมบัติน้ำมันหอมระเหยหลายชนิด โดยเฉพาะเมทิล ชาวิโคลที่มีอยู่ประมาณ 90% นะคะ ซึ่งสามารถที่จะสกัดเอามาใช้ในการรักษาโรคอื่นๆไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นรากของโหระพาลำต้นนะคะ ช่วยดูแล สุขภาพได้แบบองค์รวมเลยทีเดียวนะคะ น้ำมันหอมระเหยที่ได้นะคะ เป็นองค์ประกอบที่มีสารหล่อลื่นทำให้เซลล์ชุ่มชื่นนะคะ เมื่อดื่มโหระพาเป็นประจำนะคะ จะ ทำให้ร่างกายปรับหมุนเวียนของเสีย ขับของเสียออกทางปัสสาวะได้ดีมากเลยนะคะ ช่วยลดความร้อนในสมองที่สำคัญนะคะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของการล้างพิษออกจากเซลล์ได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้ความสดชื่น กับร่างกายเรานะคะ ที่สำคัญก็คือหมายเหตุนะคะ ควรดื่มน้ำโหระพาอย่างน้อยวันละ 5 ลิตร ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าเป็นโหระพาที่ปลูกเองตามธรรมชาติแล้วไม่มีสารเคมีเนี่ย จะยิ่งดีมากๆ แต่ถ้าไม่มีก็ให้ใช้น้ำเอนไซม์ในการแช่เพื่อที่จะเอาสารเคมีออกนะคะ ข้อควรระวังนะคะ เมื่อต้มเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ กลิ่นจะต้องไม่เหม็นเขียว แล้วก็ สีของโหระพาจะต้องไม่เข้มเกินไป อันเนี้ยสีจะได้ประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นน้ำโหระพาที่เราจะเตรียมไว้ดื่ม ในวันพรุ่งนี้นะคะ เมื่อวาน แล้ววันนี้ก็ดื่มไปประมาณ 1 ลิตรแล้ว เพราะว่าหมดกระติกนั้นแล้ว วันนี้ต้มเพิ่มอีก โอเคค่ะ ก็ อยาก ได้คลิปดีๆก็ สามารถติดตามกดไลค์กดแชร์วิดีโอจากเราได้นะคะ จากช่อง Thaivivang เราจะทำให้ ทุกคน ให้มีสุขภาพดีไปด้วยกัน ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ